วันนี้พาน้องสโนว์มาเล่นทรายวันแรก ครั้งแรกในชีวิต น่าจะมีความสุขดูจากอาการแล้ว สโนว์ สโนว์ลูก สโนว์ไม่สนใจแม่เลย เล่นอย่างเดียว <laughs> สนุกใหญ่เลยโอ้ไม้จะฟาดแล้วน่ะ ความสุขของเด็ก สนุกไหมลูก นี่ภาพบรรยากาศข้าง อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรนะ
เจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม นี่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำแดงมาก ธรรมชาติสุดๆ อันนี้เป็นด้านบน ข้างล่างเป็นทรายลงไป
นี่ ดูดิ หนูเล่นดิ เล่นจิ้มนี่ ปาจิ้มไหนนะ
ดูเด็กหัวเราะ เด็กหัวเราะ
เร็ว เอาจิ้มผิดแล้ว
จิ้มผิดเหรอ จิ้มผิดเหรอ ไหนสนุกก่อทรายไหม ก่อทรายยังไง ก่อทรายยังไง หืม ก่อทรายยังไง โอ้โอ้โอ้เข้าตาตัวเอง โอ้ยต้องก้มขนาดนั้นเลย ก้มขนาดนั้นเลย เดี๋ยวมันจะเข้าตา
เดินเลยลูกเดินขึ้น
พาลูกเดินดิ ดูดิจะเดินนะ พาลูกเดินก่อนนี่นั่งยาวเลย เอาลูกขึ้นก่อน ลองเดินนี่เดินได้ไหม
ฮะ เฮ้ โอ้พี่อะ
อันนี้11 เดือนกับ20 กว่าวัน
ลูกกับป๊าปะ กับป๊าปะ
เดินเกือบจะเก่งแล้ว ชิบ ไหน ปล่อยเลย ปล่อยลูกเดินเลย อ่ะเดินมาเดินกับป๊าป๊าเลยลูกไม่เป็นไรเดินได้ เดินได้ลูก เนี่ยมาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ ให้เดินมานี่ เดินมาหานี่ ปล่อยเลยปล่อยลูกไปปล่อยลูก เดินมาลูกปล่อยปล่อยอ่ะเดินมาหาแม่เร็วสโน มานี่เร็วหาแม่เร็วสโน อย่านั่งลูก เดินเล่นบ้างโหนั่งเล่นอย่างเดียวเลย มาเร็วมาเร็วสโนมาเอานี่เร็วสโนสโน จะเอาไม้สโนนี่แหละ นี่สโน เฮ้ย อะไร อะไรหรอ ระวังลูกตกอุ้ยยิ้มยิ้ม ดูยิ้มยิ้มเด็กมีความสุขอุ้ยอุ้ย เด็กมีความสุขเหรอคะ อ่ะเล่นอะไรเล่นอะไรจะเอาอะไรเอาอะไรไหนจะเอาอะไรอุ้ย เฮ้ยจะลงไปหาป้าไง ไปลงไปดิกิ้งลงไปดิ กิ้งลงไปเร็ว กิ้งลงไป หน้าตาเด็กมีความสุขโอ้ยยิ้มนะ ยิ้มโอ้ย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 ป๊าทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูป๊าทำอะไรโอ้โหดูจากน้ำหนักแล้วเป็นหลุมเลย ชอบ
อะไรอะไร ไป
ไหนเอาลงไปยืนตรงนั้นดิถ้าจะยืน
ยืน
เดี๋ยวก็กิ้งตรงไป ไม่เอาลูกอันตรายลูกอยู่แค่ตรงนี้พอ
วิ่งกว่าขาเก่ง เพราะมึงลองไปยืน
สโนหันหน้ามาเลยลูกสโนด้านนี้ ด้านนี้หันหลังให้แม่ทำไมล่ะ ทำอะไร หันหลังคุยกันแล้วนะ ด้านนี้นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ <laughs>
คุยกับใครตรงนั้นนะคุยกับใคร
ต้นไม้สวยมาก แม่ดีๆลูกเข้าตาลูก
ตำลึงต้นเนี่ย
ฮะ
ตำลึง
อะไรนะ
ตำลึง
ไหน ไป เดินไปเดินหาป๊าเร็วเร็วเร็วมา เดินนะอ่ะเดินนะ อ่ะเดินนะ อ่ะเดินนะโอ้โหเก่งจังเลยพาเด็กมาเดินทรายครั้งแรกมาเดินมาหาป๊าเร็ว เดินมาหาป๊ากับแม่เร็ว มา อาจารย์ที่จ้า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 ฮะชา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  A B C D E F G H I J K L M N O P มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เห็นน้องไหมลูกเมื่อกี้น้องขับรถผ่านไป มดกัดหรือเปล่าธนูให้แม่ดูก่อน ไหนไหน มดกัดปะ ไหนตรงพุงอะ พุงอะอะไรอะทรายให้ ทราย อ้วนทำอะไร ตำลึงเหรอกินได้เปล่า
ได้ก็รอบที่แล้วก็เด็ดต้นนี้ให้แล้ว
เหรอ ไม่ได้กินหลายวันละไป หาป๊าป๊ากัน ป๊าป๊าเก็บตำลึงข้างป่า เอาไปต้มให้สโนว์กิน ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติมากๆ <laughs> ธรรมชาติสุดๆเลยสวยด้วยค่ะ มีตำลึงข้างๆด้วยอะไรเนอะ เปล่า ไม่มีอะไร ลุงก็ปั่นจักรยานมา อ่ะมาเลย วันอุ้มลูกไปเด็ดด้วย
เล่นกันดิเดี๋ยวเล่นไป เดี๋ยวขานะ
ไม่มดเยอะมดเยอะ
ออกมาทำไม